ขอกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบและก็ FC เมิร์ดสุบูสุขคนกับอยู่กับช่องนายรถไถฟอร์ดอีกเช่นเคย เดี๋ยวขอกราบสวัสดีนะครับเป็นหนึ่งช่องทางครับแฟนเพจ Facebook นายรถไถฟอร์ดไว้น้ำกันแล้วกันนะครับผม มาเปิดฤดูกาลครับหว่านข้าวนะครับบานี่อุ้ย ปั้นขี้ดินไงทวนๆอยู่พี่น้องดินแห้งๆครับ ฝนมาทันลงอยู่พี่น้อง นะครับ กะ ทางนี้กะทางโซนตะวันออกบ้านกะเขาเจ้าหว่านหลายนะครับผมตีนทางบ้านห้วยหาดนะครับ หว่านหลายแล้วอันโอ้ยลิ้นพันกัน หว่านหลายแล้วนะครับผม กะ มากับโรตารี่ฟาร์มเทคนะครับผมมื้อนี้นะครับ ติดขานจังว่ากันไหมนะครับ ช่วงนี้กับเก็บงานปั่นนะครับผม งานเกียรติก็ยังหลงเหลืออยู่ครับแต่ว่ามาเก็บ งานปั่นงานหว่านให้ พี่น้องทางบ้านก่อนนะครับผม เขาเจ้าจองคิวไว้นะครับ นี่ ขนาดโรตารี่2 เมตร 20ครับ ปั่นได้งานไวขนาดพี่น้องเอ้ย ถ้าแล้วให้นี่นี่ ปั่นมาแล้ว20เท่าใดล่ะ27ไร่นะครับผมก่อนเที่ยง ถ้าแล้วให้นี่นะครับผม แปลงนี้มันก็จะมีแปลงในอีกนะครับ เพราะว่าปีเมื่อกี้เคยได้สูงสุดนะครับ50พู้นล่ะครับพี่น้องมื้อเดียวนะครับแต่ว่าก็เล่นจนค่ำพู้นล่ะนะครับ ถ้าหน้าดินทรายแบบนี้คราวเดียวครับพี่น้อง นำเอานะครับ ว่าโรตารี่ตัวนี้มันเป็นโรตารี่รอบจัดอยู่แล้วนะครับผม ปั่นไฮสองสบายเลยครับ ถ้าดินแข็งเนี่ยคือจัง อยู่ข้างหน้านี่ก็ จะใส่ไฮหนึ่งนะครับผม ในการปั่น เพื่อให้ดินมันแตกละเอียดนะครับ แถวบ้านผมก็ มีอยู่ สองคันนะครับ คัน6,010คันหนึ่งที่ว่ามีโรตารี่นะครับผม ที่ว่าเป็นฟอร์ดเลยนะครับที่เป็นฟอร์ดปั่นนา นะครับ ก็อีกลืมอีกคันหนึ่ง คันนั้นก็เป็นของลุงแอดนะครับคัน640เพลาเดียวนะครับ คันนั้นจะเป็นโรตารี่ของ อิหยังล่ะพี่น้องผมก็ลืมชื่อละ ท้ายสีฟ้าๆนี่แหละครับ ถ้าถอดใบมีดได้จะคล่องตัวก็นี่อยู่ครับพี่น้องแต่ว่ามันถอดบ่ได้นะครับ สลักข้างหนึ่งมันตายนะครับผม บ่ได้เอาน้ำมาไว้นะครับ ช่วงนี้เร่งนะครับผม เลยบ่มีเวลาเฮ็ดนะครับ ใช่ บัดนี้ซับสองครับเมื่อกี้ซับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาเขาไปเบิ่งความละเอียดของขี้ดินนะครับผม ดินหมู่นี้จะแตกดีอยู่ครับพี่น้อง นี่แหละครับ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับผม งานสบายๆครับมื้อนี้นะครับ ใส่เกียร์หนึ่งนะครับบัดนี้ เพราะมันเป็นดิน ขี้ควายสานะครับ ดินแดงๆแข็งๆนะครับผม ไปเกียร์สองแล้วครับบัดนี้ โอ้แดดร้อนคักพี่น้องเลย นะครับนี่ก็เริ่มจะมาแล้วนะครับ <laughs> ถ้าฟ้าวตกเด้อให้แล้วก่อน <laughs> วันตอนบ่ายก็สีครึมๆนะครับผมแต่ก็บ่ตกนะครับ โอ้ไปแบบนิ่มๆเลยครับ ว้าเลี้ยวเห็นรถบ่ล่ะพี่น้อง เพิ่นตลบอบอวน ว้าเดี๋ยวบ่เห็นรถเลยพี่น้อง อากาศร้อนปานนี้ คันห่มก็บ่ได้มาพี่น้องเอ้ย ถ้าโทรศัพท์ตัดนี่ก็ถือว่า เครื่องมันร้อนนะครับผม โอ้ความไง อ่ะโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณและสวัสดีครับ